ครับสวัสดีครับวันนี้จะมีทริคเล็กๆน้อยๆอีกแล้วครับก็ แก๊สกระป๋องครับ กับพวกชุดสีที่มันเก่าแล้วอย่างเงี้ยครับนี่ครับ มันเก่าครับมันหมองครับ มันด้านไปหมดแล้วครับนี่ครับ เราจะทำให้มันใหม่ขึ้นครับ โดยการใช้แก๊สกระป๋องครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ คันนี้ดีกว่า อ่านี่ครับลนเลยครับ ลนผ่านๆนะครับไม่ต้องจี้นะครับ อ่านี่ครับ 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 ดำเงาเลยครับ อ่า นี่ครับ ไม่ต้องจี้นานนะครับมันเดี๋ยวมันจะละลายนะครับเราแค่ผ่านๆก็พอครับ ให้ลมพัดครับ อ่าเดี๋ยวมาลองคันนี้กันบ้างครับ นี่คันนี้ครับคันนี้ค่อนข้างจะขาวเลยครับ อันนี้ข้างบนเป่าแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ ยิ่งเก่ายิ่งดำครับ สำหรับคนที่ได้รถเก่าแล้วอยากจะปั้นรถครับ ให้กลับมาดูใหม่อีกครั้งครับ ทำความสะอาดสักหน่อย อ่านี่ครับจี้ไปเลยครับแหมดูฝั่งนี้บ้างครับ อ่านี่ครับ จริง จริงๆให้ดีแนะนำครับล้างก่อนครับอ่าพวกนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวว่าเผาไปปุ๊บมันจะตกคราบเลย อ่านี่ครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็จะประมาณนี้ครับทริคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคนที่ปั้นรถครับได้รถเก่ามาแล้วแบบอยากให้มันดำแล้วมันใหม่ ก็ลองไปนำใช้กันดูครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ